วอลเลย์บอลหญิงไทยเข้ารายงานตัวเตรียมฝึกซ้อมลุยซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ นักตบสาวทีมชาติไทยตบเท้ารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนคัดตัวไปแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา ที่อาคารที่พักนักกีฬา สองร้อย เตียงการกีฬาแห่งประเทศไทย นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้ารายงานตัว หลังจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อคัดเลือกและเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลร่วมพูดคุยกับนักกีฬาที่เข้ามารายงานตัวซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คนจากจำนวน ยี่สิบสี่ คนทั้งนี้นักกีฬาบางส่วนติดภารกิจแข่งขันที่ต่างประเทศส่วนนักกีฬาสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สติดภารกิจแข่งขันสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียในช่วงเดือนเมษายนทางสมาคมจะประกาศรายชื่อเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมรายการ วี เอ็น แอล ในลำดับต่อไปรายชื่อนักกีฬาที่ถูกเรียกเข้าเก็บตัวทีมชาติขาดไป เจ็ด คนประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากงรำ ธนชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข พรพันธ์เกิดปราด และที่เข้ารายงานตัวแล้วประกอบไปด้วยปิยนุชแป้นน้อย ดารินปิ่นสุวรรณ สุทัศตาเชื้อวูหลิม กัตติกาแก้วพิมพ์ ณัฐทิมากุบแก้ว วริศราศรีทาเลิศ สุนิตราศรีบาน กาญจนาศรีใสแก้ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ วัชริยานวลแจ่ม วิมลรัตน์ธนพันธ์ ชิตพรกำลังมาก สุภัตราไพโรจน์ พัชราพรสิทธิศาสตร์ ณัฐพรสนิทกลาง สิริมามานกิจ โสรยาพรหมล่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ